โอ้ยแดกสำบายไปอีกหลายมื้อ เฮ้ย ผู้ใดเปิดไฟวะ โอ้ยแสบตา
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาขโมยเลือดที่คนอื่นบริจาคได้ไงนิสัยไม่ดี
โอ้ย แดกบ่ไป
มานี่เลยมานี่
แดกบ่ไปแดกบ่ไป
ตามมานี่เลย เป็นไงแดกเคยแต่ดูดคนอื่นวันนี้โดนสูบคืนสบายตัวดีไหมล่ะ การบริจาคเลือดถือเป็นการช่วยต่อชีวิตผู้อื่นนอกจากจะได้บุญแล้วที่สำคัญยังได้ถ่ายเลือดเก่าทำให้ร่างกายได้สร้างเลือดใหม่อีกด้วยนะครับ
โอ้ย เราสิเหลืออิหยังไปใส่ซกเล็กละบัดนี้
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
พ่อเฒ่าวัย เก้าสิบเจ็ด ปีเสียชีวิตด้วยโรคชราหลังป่วยเป็นอัมพาตนาน จังหวัดตราดเตรียมแผนบริหารจัดการเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง จังหวัดตราดสมาคมท่องเที่ยว อบจ.ตราดรับผู้ประกวดมิสแกรนด์ยิ่งใหญ่ และรายงานพิเศษ ความสามารถของเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลตราดในโครงการ มินิอิงลิชโปรแกรม ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยาม เคเบิลทีวี และตราดทีวี ดอทคอม เฒ่าชราวัย เก้าสิบเจ็ด ปีนอนเสียชีวิตในบ้านพัก ญาติไม่ติดใจบอกป่วยเป็นอัมพฤกษ์มานานนับปี ช่วยกันดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำมานาน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดว่ามีผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่จึงเดินทางออกไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าว พบญาติผู้เสียชีวิตยืนรออยู่แล้วและพบกับศพสำริดอยู่เกื้ออายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพัก ห่มผ้าคลุมทั้งตัว สอบถามกับญาติถึงสาเหตุการเสียชีวิต เนื่องจากชราภาพประกอบกับเป็นอัมพาต ขยับตัวช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ขณะเดียวกันไม่ได้ป่วยเป็นโรคแทรกซ้อนแต่อย่างใด โดยญาตินั้นไม่ติดใจการเสียชีวิต หลังตรวจสอบเสร็จแล้วจึงมอบศพให้ญาติไปดำเนินการต่อไป จังหวัดตราดกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมแผนบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง รวมทั้งแผนส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม ที่ห้องประชุมตราดสีทอง ศาลากลางจังหวัดตราด นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมส่วนราชการ ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประชุมไกลผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เรื่องสถานการณ์และแนวโน้มปัญหาภัยแล้ง และรับทราบนโยบายการจัดการปัญหาภัยแล้ง นายประธานกล่าวในที่ประชุมว่าการเตรียมความพร้อมสถานการณ์ภัยแล้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องใน ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น ขอให้ทุกหน่วยงานและทุกอำเภอ ดำเนินการรวบรวมแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง รวมทั้งแผนส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม ส่งมาให้ทางจังหวัดรวบรวมภายใน วันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ เพื่อให้จังหวัดตราดจะได้นำแผนงานมาบูรณาการอย่างไรก็ตามทางจังหวัดตราดเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนการช่วยเหลือและการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ที่มีแนวทางการปฏิบัติเชื่อมประสานในส่วนกลาง ซึ่งจะมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในระดับจังหวัด ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยในระดับจังหวัดจะมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ควบคู่การรณรงค์ให้ประชาชนรู้จักประหยัดน้ำ โดยจะมีการเตรียมติดตามความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง อบจ.ตราดและสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดต้อนรับนางงาม เก้าสิบ ประเทศ เก็บตัวที่เกาะช้าง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด นายจักรวรรดิตะเวทิกุล นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด ต้อนรับคณะนางงามโลก มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบห้า จำนวน เก้าสิบ ประเทศ เพื่อเข้าชิงมงกุฎรอบ World Final วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยสถานที่ต้อนรับใช้เป็นอาคารเรือนรบยุทธนาวีเกาะช้างที่บ้านท่าจอด อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด และใช้ทีมจักรยานของจังหวัดตราดกว่า สามร้อย คัน ปั่นนำรถบัสนางงาม สาม คัน ข้ามสะพานแม่น้ำเวรุ แล้วนำเข้ามายังอาคารเรือรบยุทธนาวีเกาะช้าง ก่อนจะฟังบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดตราด จากนักเรียนโรงเรียนมินิอิงลิชโปรแกรมระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลตราดที่อธิบายถึงประวัติศาสตร์วิถีชีวิต วัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยว และภูมิอากาศให้กับนางงาม เก้าสิบ ประเทศได้เรียนรู้ จากนั้นนางงามทุกคนเดินทางสู่เวทีกลางของอบจ.ตราด เพื่อร่วมกันถ่ายรูปอีกครั้ง พร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและคณะ ด้านนายวิเชียร เจริญได้จัดเลี้ยงอาหารพื้นบ้านของจังหวัดตราด เช่น ปู กุ้งกั้ง และปลาทะเลจากทะเลของจังหวัดตราด อาหารพื้นบ้าน แกงหมูชมวง ก๋วยเตี๋ยวผัดปู และขนมไทย ทั้งทองหยิบทองหยอดขนมครก เป็นต้น รวมถึงมีการบรรเลงดนตรีไทยระหว่างการรับประทานอาหารด้วย ซึ่งเยาวชนจังหวัดตราดที่สวมเสื้อสีขาวปักชื่อนาวี เป็นบริกรในการเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มให้กับเหล่านางงามทุกคน รวมทั้งผู้ติดตามท่ามกลางอากาศที่ร้อน ทำให้นางงามหลายคนต้องลงทุนนำพัดมาพัดเพื่อคลายความร้อนด้วย จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกานางงามเดินทางสักการะอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าและขึ้นรถไฟฟ้า สี่ขบวนนำนางงามแห่รอบเมืองตราด ซึ่งมีกลุ่มจักรยานทีมตราดกว่า สามร้อย คันนำขบวน จากนั้นเข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานจังหวัดตราดท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก่อนเดินทางมาถึง ซึ่งหลังจากได้ถ่ายรูปร่วมกันแล้ว นางงามทุกคนได้กราบสักการะพร้อมกันและเดิน ขึ้นขบวนรถไฟฟ้าเพื่อแห่รอบเมืองนายจักรวรรดิกล่าวว่าการเก็บตัวในวันนี้มีระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด วัน ระหว่างที่เก็บตัวทางสมาคมและกองประกวด ได้จัดกิจกรรมในการดูวิถีชีวิตของชาวตราด ที่ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยว อำเภอตำบลแหลมงอบ ซึ่งได้รับรางวัลด้านการท่องเที่ยวระดับประเทศ หาดทรายดำ หนึ่งในยี่สิบ แหล่งท่องเที่ยวของโลก และชมอนุสาวรีย์สถานยุทธนาวีเกาะช้าง พร้อมกับการจัดกิจกรรมตาม เกาะแก่งต่างๆทั้งการดำน้ำดูปะการังการปล่อยเต่า และจะมีการจัดประกวดชุดว่ายน้ำที่เกาะช้าง จบแล้วจะไปตัดสินการประกวดที่กรุงเทพมหานครในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ เด็กนักเรียนอนุบาลตราดในโครงการ มินิอิงลิชโปรแกรม
To Koh Chang and Koh Kradan again. He felt love with prepared in the three places. There were he was the Queen Sunanda Kumarila. In eighteen eighty-one, King Rama the Fifth visited Koh Chang, Koh Kradan, and the mainland the first time. He went to the South Bay and he had chance to talk to the local people. Next day, he went to the mainland. There were a lot of people waited to mainland. There were a lot of people waited to welcoming him.
He made his final visit to Koh Kradan, Koh Ku, and the mainland. He stayed in Trat for two nights. He had made a speech in which he said, I really miss you, so I decided to come to you today. I have been like your father and will look after you forever.
นี่คือความสามารถของนักเรียนระดับชั้นปีที่ ห้า และ หก โรงเรียนอนุบาลตราดในโครงการ มินิ อิงลิชโปรแกรม ที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บรรยายต้อนรับนางงามจาก เก้าสิบ ประเทศที่เข้ามาประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลและมาเก็บตัวที่จังหวัดตราด ก่อนเดินทางได้มีการต้อนรับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดที่มีนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพ และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลตราดสร้างบรรยากาศให้ดูมีคุณค่าในสายตานางงามค่อนโลก และสร้างความประทับใจให้กับเหล่านางงาม และเด็กอนุบาลเหล่านี้ทั้งชื่นชมและสวมกอด หลังจากบรรยายจบรวมถึงร่วมเซลฟี่กับนักเรียนด้วย อะไรวะ
Thank you.
ชยุทธวรรณบุตร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และเอื้องอังกรูล ภูมิแย้มใส นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในฐานะตัวแทนเพื่อนๆ กล่าวถึงความภาคภูมิใจในการทำงานในครั้งนี้
ก็มีความภูมิใจด้วย ได้สัมผัสกับนางงามในแต่ละประเทศต่างๆ
นอกจากนี้ชยุทธยังได้บอกถึงเคล็ดลับในการอ่านและพูดภาษาอังกฤษให้ทุกคนเข้าใจและยังได้กล่าวเป็นภาษาอังกฤษอีกด้วย
หนึ่งนะครับ ต้องท่องจำออกมาก่อน และเขียน เขียน เขียนทั้งหมดที่เราจะจะอ่าน พอเราพอเราจะอ่าน พอเราหลับตา จะจำสิ่งที่เราเขียนไปในสมองได้เลย My name is Yukurut. My nickname is J J. I study in ประถม five at อนุบาลตราด School.
ส่วนอังกรูลได้กล่าวถึงความรู้สึกและการกล่าวถึงการพูดภาษาอังกฤษด้วย
หนูรู้สึกภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยค่ะ
อือฮึ
ที่หนูได้รับเลือกมา present เกี่ยวกับจังหวัดตราดให้นางงามทั่วทั้งประเทศได้ฟังค่ะ
อือฮึเรามีวิธีการเรียนรู้ภาษาอังกฤษยังไงบ้าง
หนูก็จะอ่านหนังสือค่ะคำไหนที่หนูไม่ได้หนูก็จะจดเอาไว้ในสมุดจดคำศัพท์ค่ะ แล้วก็จะไปถามคุณครูค่ะ แล้วก็ฝึกท่องจำค่ะ
อือฮึ อือฮึ
The weather in Trat is not too hot or too cold, but rainy. There are three seasons in Trat: the hot season, the rainy season, and the cool season.
ด้านครูพรสวรรค์วิสุทธิแพทย์ หัวหน้าโครงการ English Program ระบุว่า โครงการนี้โรงเรียนต้องการฝึกและสอนให้เด็กมีความสามารถในการฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ และจากการที่เด็กสามารถแสดงออกในครั้งนี้นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนและจังหวัดตราดที่ได้ต้อนรับนางงามทั้ง เก้าสิบ คน
อ่าก็เป็น มินิอิงลิชโปรแกรมอะค่ะ เป็นโครงการ มินิอิงลิชโปรแกรมก็คือเรียนเป็นภาคภาษาอังกฤษส่วนหนึ่งค่ะ เด็กป หนึ่ง ถึงป สี่ ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีป ห้า ป หก ภาคปกติค่ะที่มานำเสนอ
อืม อาจารย์มองยังไงกับการทำหน้าที่ของเด็ก
เออภูมิใจนะคะ น้องเด็กอยู่ป สาม กับป สี่ ที่สามารถที่มาพูดต้อนรับกับชาวต่างชาติได้ แล้วก็สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้อะค่ะ
เท่าที่สังเกตแล้วเด็กเขารู้สึกดีใจ
เออเด็กภูมิใจค่ะ แล้วก็กล้าแสดงออกนะคะ เด็กกล้าแสดงออกที่จะกล้าพูด ตอนแรกก็กังวลว่าเด็กจะได้ไหม แต่จริงๆแล้วถึงเวลาจริงเด็กกล้าที่จะพูดที่จะตอบอะค่ะ ค่ะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
มูลนิธิพอสวจังหวัดตราดเชิญชวนสมาชิกและประชาชนร่วมสวดมนต์บทโพชฌังคปริตรถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายชรัตน์วสุธาดานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดและกรรมการรวมถึงเลขานุการมูลนิธิพอสวประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่ามูลนิธิอาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือมูลนิธิพอสวได้เชิญชวนประชาชนร่วมใจสวดมนต์ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยขอให้อาสาสมัครพอสวและประชาชนทุกจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจัดพิธีสวดมนต์บท โพชฌังคปริตรถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้พระเดชานุภาพแห่งพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพลานุภาพให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ้นอันตรายจากอาการพระประชวรในครั้งนี้จึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจัดพิธีสวดมนต์ เกิดขึ้น ให้ทรงหายจากอาการพระประชวรและมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตามบทที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานให้โดยพร้อมเพรียงกัน สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมป้องกันปัญหาอาชญากรรมทุกรูปแบบ เมื่อค่ำวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพันตำรวจโทเสรีสิริสวัสดิ์ รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ได้สั่งการให้พันตำรวจโทสุกรีกฤษณะรุ่งเรืองรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่พันตำรวจโทนครวงเมืองแสนรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ร่วมกันทำการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม โดยพลตำรวจตรีวรัชชัย ได้มีคำสั่งให้สถานีตำรวจทุกพื้นที่ระดมสรรพกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ออกปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ ประกอบกับวันที่ แปดถึงสิบสี่ กองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบห้า ได้เดินทางมาเก็บตัวและทำกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดตราดจึงเป็นการป้องกันและปราบปรามปัญหาอาชญากรรมทุกประเภทที่อาจเกิดขึ้นได้
การระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในครั้งนี้สืบเนื่องจาก ระหว่างวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการจัดกิจกรรมการประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อันนี้เป็นปีที่ตราดครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า จังหวัดตราดนะ ซึ่ง ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และเป็นการป้องกันอาชญากรรมต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้สั่งการให้ทุกสถานีตำรวจ ระดมสรรพกำลังเจ้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ออกปฏิบัติการ กวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ หก ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่ง หลังจากเสร็จสิ้นการปล่อยแถวนี้ให้แต่ตำรวจที่เกี่ยวข้องชุดสืบสวนออกตรวจตาดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในพื้นที่ แก่พี่น้องประชาชนรวมถึงทำการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อความผาสุกของสังคม ขอบคุณทุกฝ่ายทุกคนอีกครั้งที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในครั้งนี้
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง